วันนี้ศรัทธาสาธุชนมา ทำบุญใส่บาตรเช้าวันใหม่วันที่ 1 มกราคม 2568 อันนี้เตรียมพิธี สืบชะตาก่อนเนาะสืบชะตาเสร็จแล้วก็จะ พระก็จะเดินออกมารับบิณฑบาต
ขอเชิญทุกท่านประนมมือนะ สัพเพกาเมจรูเปกิติกราตเตจันตาริเกวิมาเนติเกระเทจกาเมตโรปนาคานิอาราเมวัตุมิเขเตภุมาติยันโต เทวาชนะวาวิสเมยะพันธันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนะสัตโอเมสุนันโต ธัมมสวนกโรยัมพันตาธัมมสวนกโรยัมพันตาธัมมสวนกโรยัมพันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิภะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะติทัง
จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโย กินโยอัญชลิกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสันติ สัมมาปินิมิตสาหุทันตังกิเมฆาลังมุทิตาโกลตัสเสนามาลัง
ทานาทิตัง
มาวิธินาจิตวามุนิโนตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิ
มาลา
ทิเลกัมมภิยุติตาสัพพะรติโคลัมปนาลวะกัมมะกัมมะทัสยะกังกันติ
ทานาวิธินาจิตวามุนิโน
ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิ
นาลา
กิลิงคาจาวานังอธิปัสสะภูตัง
ภว
กิจกรรมสนิวัตุทารุนันตัง
กว
ติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิติปิสังฆตมโนจิตวามุนินโท
ตันเตทัสสะ
ภวตุเตชยมังคลานิอุกิตกากามาติอัตตุทารุนันตัง
ภว
ติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิติปิสังฆตมโนจิตวามุนินโท
ตันเตทัสสะ
ภวตุเตชยมังคลานิ
กว
นกตมุตานังอิวะกปิริยาจินจายารุทวจนังชนะกาย
ยามาเส
สันเตนะ
โสลวิธินาจิ
จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สัตโตกันตาปุจตังอิพุตังมาหิติ
พุเตนะเตระพุจักเกนะตมาปยันโตอิตุปเตสวิธินาจิตวา
มุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
ลุกา
อิติพุจักเกนะสุทัตตะตังพระมังวิสุทธิจุติมิติปะกาปิธานัง
ยานาคเตนะวิธินาจิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
ยตาภิพุ
ตัสยมังคลา
ตาโยวา
จโนทินาทิเนสาระเตมตันติ
เตวนาเน
กวิวิชานิจุปัตตวาทิโมกังสุขังอธิกามยานาโรสัพปัญโย
มหากาลุนิโก
นาโตหิตายาสัพพปานินางภุเรวา
มิ
สัพพปะโตสัมโพธิมุตตมัง
เอเตนะสัจ
ทวะเจนะโหตุเตชยมังคลัง
จยันโตโพธิยามุเลส
กายานานันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังค
เกอาภาล
จิตปันนังเกสิเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง
กาปะโต
ปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุปโน
สุภโมโล
จตุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทา
กินัง
ปทากินัง
มโน
กัมมังปณิติเตปทากินาปทา
กินานิ
กัตตวรพันตเตปทากิเน
โส
วัตตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
อิมานิ มายังภันเต ภัตตานิ สันทุรานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สันตุรานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ข้าวสารพร้อมทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย มีบิดา มารดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
อิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ติโย วิวัจจันตุสัพพโลโก วิ สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะวิวัฒนาสีเลสนิจังวุฒ ปัจจายโนจัตตารโอธรรม วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
Ayañca kho
dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Balato dhīro vaṇṇato paṭibhāṇado, sukhassa
dātā
medhāvī sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjati.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ปี ใหม่ 2568 วันแรกนี่ได้มาร่วมกันทำบุญสืบชะตา พระพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ที่มุ่งมาดปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเหมือนกันทุกผู้โยมทุกคนทุกเจ้าเช่นเดิม
Rakkhantu sabbadevatā ขอเรา
ไปแอ่วหาจันเว้ย
ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง Sadā sotthī bhavantu te ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ Bhavatu ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย Sabbe sattā sattānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่
จัดอาหารการกิน กับบ้านในวัดเด้อ สุดท้ายแล้วผมเราจะได้ออก
ใส่บาตรให้มันนะ
โยมน้อมนำทำดีเกิดแก่ ขอท่านทั้งหลายมีอายุมั่นยืนยาว 120 ขวบเข้าพรรษาเด้อ สร้างกินสร้างทาน กับอยู่หมุนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพ่อแม่ลูกเต้าเหลน อยู่ทุกท่านจะมีฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรมาซ้ำเนาะ เราจะได้ต่อทำบุญสุนทาน ได้พบปะพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าที่ได้มาหาต่างจังหวัดก็ดี
ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ทุกท่านปรารถนาจงสำเร็จสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ
ตามกำลังศรัทธาของเขาเนาะ เปิ้นว่าไปหั่นน่ะ ข้าวสาร อาหารการกิน